มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ
ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยมาให้เด็กๆได้ทำการทดลองกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กสังเกตการจมและการลอย จะเป็นเรื่องของ น้ำทรายและน้ำมันนั่นเองค่ะ ไหนใครเคยทำบ้างเอ่ยยกมือขึ้นสูงๆแล้ว ต้องมีเด็กๆที่เคยทำแล้วบ้างแน่เลย ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน วันนี้เดี๋ยวเราลองมาออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ตามเพลงกันก่อนนะคะ เพลงโอ้ทะเลแสนงามค่ะ ไปชมกันเลย อย่าลืมเต้นตามคุณครูด้วยนะคะ ไป
โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใส ปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามปาดีดาดาฟ้าสีครามสดใส ปาดีดาดามองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นปูหาดสวยงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล โอ้ทะเลแสนงามโอ้ทะเลแสนงามฟ้าสีครามสดใสฟ้าสีครามสดใสมองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นปูหาดทรายงามเห็นปูดูสิดูหมู่ปลาดูสิดูหมู่ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
ก่อนที่เราจะมาทำการทดลองเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองวันนี้กันเลยนะคะ 1น้ำมันพืชค่ะ 2ขวดโหลใสนะคะ 3ทราย แล้วก็ 4ช้อน เอาไว้ตักทรายนะคะ 5น้ำเปล่าค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีทำการทดลองกันเลยค่ะให้เด็กๆนะคะนำขวดโหลขึ้นมาค่ะเวลาเด็กๆจับขวดโหลนะคะจับอย่างระมัดระวังนะเพราะถ้าหนูไม่ระมัดระวังขวดโหลก็จะหล่นแตกได้นะคะเป็นอันตรายเปิดฝาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคุณครูเฟิร์นจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนเวลาเทน้ำเปล่านะคะไม่ต้องเทเต็มขวดโหลนะเทประมาณครึ่งของขวดโหลนะคะ ขั้นตอนแรกคุณครูจะเทน้ำเปล่าลงไป ประมาณครึ่งนึงนะคะ ต่อไป คุณครูจะเอาทรายใส่ลงไป ให้เด็กๆทายสิคะว่าถ้าครูเฟิร์นเอาทรายใส่ลงไปในน้ำทรายจะจมหรือว่าจะลอย ติ๊กตักติ๊กตักจมหรือลอยคะ คุณครูเฟิร์นว่ามันต้องจมแน่เลยเด็กๆคิดว่าจะจมหรือลอยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าจมหรือลอย ใส่ไป2ช้อนนะคะ ใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่าขวดโหลของครูเฟิร์นใหญ่ครูเฟิร์นก็จะใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะ1ช้อนแล้วนะ2ช้อน เป็นไงคะ ทรายที่ครูเฟิร์นใส่ลงไปจมหรือลอยคะเด็กๆจม ต่อไปคุณครูเฟิร์นจะใส่อะไรคะ จะใส่น้ำมันลงไปนะลูก เวลาเด็กๆใส่น้ำมันลงไปนะคะใส่พอประมาณนะไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่ไป2ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมเลย ใส่2ช้อนโต๊ะให้เท่ากับที่ หนูใส่ทรายไปเมื่อกี้นะคะ1ช้อนโต๊ะ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย2ช้อนโต๊ะ แถม 3ช้อนโต๊ะ ใส่เยอะแล้วก็จะเห็นความแตกต่างเยอะนะคะ เป็นไง เด็กๆเห็นอะไรไหม ใส่อีกใส่อีก4ช้อนโต๊ะ คุณครูอยากให้เด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆเห็นความแตกต่าง5ช้อนโต๊ะ นี่ อีกนิดอีกนิด6ช้อนโต๊ะ6ช้อนโต๊ะ6ช้อนโต๊ะโอเคได้แล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่า น้ำมันเป็นยังไงคะ น้ำมันลอยอยู่ด้านบนสุดชั้นบนสุดใช่ไหมคะ ต่อไปรองลงมาคือน้ำใช่ไหมคะ และชั้นล่างสุดคือ ทรายจมไปเลย เอ๊ะแล้วถ้าคุณครูเฟิร์นเขย่าปิดฝาขวด ปิดฝาขวดโหล แล้วทำการเขย่า เด็กๆคิดว่า อะไรจะอยู่บนสุดอะไรจะอยู่ตรงกลางอะไรจะอยู่ล่างสุดคะอันนี้ลองสันนิษฐานดูสิ เอ๊ะแล้วถ้าครูเฟิร์นเขย่าเนี่ยมันจะรวมตัวกันไหมนะ คุณครูเฟิร์นคิดว่าถ้าว่าเราเขย่า น้ำมันมันจะต้องไปรวมตัวกับน้ำแน่เลย เอ๊ะหรือว่าน้ำมันจะลอยขึ้นเหมือนเดิมนะ นี่เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยค่ะปิดฝาให้มิดนะคะแล้วเวลาเขย่าเขย่าเบาๆนะคะอย่าให้น้ำออกมาด้านนอกนะคะ เขย่าให้เข้ากันเลย วิธีการนี้นะคะให้เด็กๆทำด้วยความระมัดระวังนะคะจับให้แน่น อย่าให้ตกแตกนะคะ เขย่าให้เข้ากันเลยให้ทั้งน้ำมันทรายและก็น้ำเข้ากันนะคะ โอเคได้แล้ว เมื่อเขย่าเสร็จแล้วให้ตั้งทิ้งไว้ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าน้ำมันกับน้ำแตกตัวเป็นเม็ดน้ำมันแตกตัวเป็นเม็ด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 เลยใช่ไหมคะตอนครูเขย่าแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะเข้ากับน้ำแล้วพอตั้งไว้เกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงคะ เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะคะให้เวลาเขาแยกตัวสักนิดนึง นี่เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ครูจะบังแสงให้ <laughs> เห็นไหมคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเห็นเป็นชั้นแล้ว เข้าไปใกล้อีก เดี๋ยวรอเขาอีกสัก1 นาทีนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้ใครสันนิษฐานถูกบ้างนะ โอ้ เด็กๆลองสังเกตดูซิว่าน้ำอะไรอยู่ข้างบน น้ำมันหรือน้ำเปล่าคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าข้างบนสุดชั้นบนสุดจะเป็นชั้นของน้ำมันใช่ไหมคะ และชั้นตรงกลางจะเป็นชั้นของน้ำเปล่า และที่ก้นของขวดโหลจะเป็นทราย เมื่อเขย่าแล้วนะคะ ก็ยังแยกชั้นเหมือนเดิมเลย เหมือนกับตอนที่เรายังไม่เขย่าเลย นั่นเป็นเพราะอะไร ติ๊กตอกไหนเด็กๆลองสันนิษฐานดูสิคะ เป็นเพราะอะไรนะ คุณครูจะเฉลยให้ฟังนะคะ ก็เพราะว่าน้ำมันเนี่ย น้ำมันนะคะที่เราใส่ลงไป มีน้ำหนักเบากว่าน้ำ น้ำมันเลยลอยขึ้นค่ะ น้ำมันมีน้ำหนักเบาทำให้น้ำมันลอยขึ้นอยู่ชั้นบนสุดนะคะ ต่อมาเม็ดทรายเป็นยังไงคะเด็กๆ เม็ดทรายมีน้ำหนักที่หนักใช่ไหมคะ พอเราเอาใส่ลงไปมันเลยเป็นยังไงลูก มันเลยจมน้ำใช่ไหมคะแสดงว่าเม็ดทรายเนี่ยมีน้ำหนักหนักกว่าน้ำและหนักกว่าน้ำมัน เม็ดทรายเลยตกไปอยู่ก้นขวดโหลใช่ไหมคะ ต่อไป น้ำมันเนี่ยเป็นยังไงคะ มีน้ำหนักเบากว่าเม็ดทรายและเบากว่าน้ำเปล่า น้ำมันก็เลยลอยไปอยู่ชั้นบนสุดนั่นเอง แล้วเด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าทำไม น้ำมันกับน้ำเปล่าเนี่ยมันถึงไม่ผสมกัน ทำไมมันถึงแยกชั้นกัน ทั้งๆที่มันก็เป็นน้ำเป็นของเหลวเหมือนกัน เอ๊ะทำไมนะ ถ้าเด็กๆสงสัยคุณครูจะบอกค่ะ คุณครูจะเฉลยให้ฟังก็เป็นเพราะว่า โมเลกุลของน้ำกับโมเลกุลของน้ำมันเนี่ยไม่เหมือนกัน โมเลกุลของน้ำมันเนี่ยนะคะ มีความหนาแน่นมากกว่าโมเลกุลของน้ำทีนี้ก็เลยทำให้น้ำมันเนี่ยเป็นยังไงลูก ไม่จับตัวกับน้ำใช่ไหมคะ ก็เลยลอยอยู่เหนือน้ำนั่นเอง นี่ก็คือเหตุผลนะคะ ที่ว่าทำไมน้ำมันและน้ำเปล่าถึงไม่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพราะว่าโมเลกุลเขาแตกต่างกันนะ จากในชีวิตประจำวันเด็กๆจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราล้างจานใช่ไหมคะไหนใครเคยล้างจานบ้างคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนต้องเคยล้างจานแน่ๆเลยเด็กๆจะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราล้างจานใหม่ๆอ่ะ บนจานข้าวของเราอะค่ะจะมีคราบของน้ำมันอยู่ใช่ไหมลูก และทีนี้ถ้าเวลาเราเอาไปแช่ในกะละมังจะเป็นยังไงคะ คราบน้ำมันจะหลุดออกมาใช่ไหมคะจะหลุดออกมาลอยอยู่บนผิวน้ำแบบนี้เลยใช่ไหมคะแบบการทดลองนี้เลย จะลอยอยู่บนผิวน้ำดังนั้นเราถ้าล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดาค่ะถ้าล้างด้วยน้ำเปล่าธรรมดาคราบน้ำมันจะหลุดออกไหมคะ คราบน้ำมันจะไม่หลุดออกคราบน้ำมันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมถ้าเราเอานิ้วไปเสียดสีกับจานข้าวเราก็ยังจะมีความรู้สึกว่ามันยังมันๆยังไม่สะอาดนะคะ แต่ถ้าเราใช้ซันไลต์ ใช้ซันไลต์ล้างจานซันไลต์นี้ก็จะช่วยในการขจัดคราบของน้ำมันที่อยู่บนจานข้าวของเราออกนะคะสรุปได้ว่าน้ำเปล่าธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถใช้ล้างน้ำมันให้ออกจากจานข้าวได้นั่นเองนะคะสำหรับวิธีการเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองทำดูนะคะดูซิว่าจะแยกเป็น3ชั้นเหมือนคุณครูไหมนับพร้อมกันซิ3ชั้นจริงๆไหม1ชั้น2ชั้น3ชั้น มีทั้งหมด3ชั้นด้วยกันเห็นไหมคะที่แยกเป็นชั้น เด็กๆเมื่อทำการทดลองเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายเป็นวิดีโอการทดลองส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเก่ง แล้วก็อย่าลืมแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำการทดลองนะคะแล้วก็สรุปผลการทดลองมาให้คุณครูด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะคะวันนี้บ๊ายบาย
และนี่ก็เป็นใบงานกิจกรรมน้ำทรายและน้ำมันนะคะ ศึกษาปรากฏการณ์การจมและการลอย คำชี้แจงนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพและระบายสี บันทึกผลการทดลองค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าในขวดมีการแบ่งทั้งหมด3ส่วนด้วยกันใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวาดภาพและระบายสีสิ่งที่เด็กๆเห็นจากการทดลองเลยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นแบ่งออกเป็น3ชั้นใช่ไหมคะ ชั้นบนเป็นอะไร ชั้นตรงกลางเป็นอะไร และชั้นล่างสุดเป็นอะไร ให้เด็กๆสังเกตและวาดลงไปในขวดนี้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้ว เส้นด้านล่างจะเป็นการบันทึกคำพูดของเด็กๆ โดยเด็กๆเนี่ยจะต้องเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ แล้วผู้ปกครองก็จะจดบันทึกคำพูดของหนูลงไปบนเส้นนี้เลย อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล และก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะคนเก่ง อย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล และก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะคนเก่ง
จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในกิจกรรมน้ำทรายน้ำมันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวลองทำดูนะคะสำหรับขั้นตอนในการทำกิจกรรมนะคะ 1. ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ 2. เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วให้เด็กๆดูวิธีการทำขั้นตอนการทำจากวิดีโอของครูเฟิร์นนะคะ 3. ให้เด็กๆลงมือปฏิบัติการทดลองด้วยตนเองค่ะ 4. ให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอในระหว่างที่หนูกำลังทำการทดลองนะคะส่งให้คุณครูทางไลน์กลุ่มเลยค่ะหรือจะเป็นไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้นะคะ 5. ให้เด็กๆแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองค่ะแนะนำมาให้ครบเลยนะคะมีกี่อย่าง 6. ให้เด็กๆตอบคำถามคุณครูค่ะว่าน้ำทรายและน้ำมันอะไรอยู่ชั้นบนสุดตรงกลางและชั้นล่างสุดนะคะพร้อมกับอธิบายเหตุผลไว้คุณครูด้วยนะคะว่าทำไมถึงเป็นอย่างที่หนูเห็นนะคะอธิบายเหตุผลอย่างง่ายนะ ไม่ยากเลย ทำได้อยู่แล้วคนเก่งของครู สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมการทดลองน้ำทรายน้ำมันก็มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะกิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นรอติดตามตอนต่อไปเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย